สวยเลยแก๊สหมด ตายแล้วคราวนี้อยู่คนเดียวด้วย นู่นข้าวก็แช่ไว้ ภาษาอีสานก็คือข้าวมาไว้นะครับ แฟนก็ไม่อยู่ครับ เพราะว่าแกไปทำงานครับ โดนตามด่วนไปยืดผมที่ตัวอำเภอ ผมก็อยู่คนเดียวรถก็ไม่มี ทำไงแต่คราวนี้ก็เหลือแต่เตาแก๊ส เอ้ย เตาถ่านเดิมๆครับ นี่ไม่ผมไม่ได้ นึ่งข้าว แบบก่อกองไฟแบบนี้มาจะห้าหกปีแล้วนะครับ อ่ะ ก็อาศัยวิชาเดิมๆครับ นานมาก วันนี้ก็ลมแรงๆครับ จะทำไงดีเนี่ย แล้วมันจะติดหรือเปล่าเนี่ย ผมยังไม่รู้เลย เอาใจช่วยกันครับ ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะครับ นี่จะสิบเอ็ดโมงแล้ว ก็เอา เอานี้แหละ วัสดุแถวๆนี้แหละครับ คือครัวมันไม่มีนะครับ ดูลักษณะของบ้านก็มันไม่เป็นครัวแล้ว เพราะว่าผมต่อเติมด้านหลัง ครัวที่เป็นครัวเปิดของผมนี่ก็ไม่ได้ใช้มาห้าหกปีแล้ว เมื่อก่อนใช้อยู่ เพราะว่าผมมีสุนัขอีกตัวหนึ่ง คือนึ่งข้าวเนี่ยนึ่งให้ กับสุนัขกินนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะให้หัวอาหาร อาหารเม็ดเปลืองแน่นอน ผมกับแฟนก็ไม่ค่อยได้กินข้าวบ้านเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะซื้อ ซื้อมาทานนะครับ แล้วก็ออกไปกินด้านนอก ลมแรงครับวันนี้ อ่า ในที่สุด ไฟก็ลุกแล้ว นี่ครับ ก็ยังมีหม้อ แล้วก็ต้องเติมน้ำใส่ไม่ถึงครึ่งครับ ประมาณเศษหนึ่งส่วนห้าของ ของหม้อนะครับ ทำไงต่อละคราวนี้ นี่เราก็มีตัว ตัวนี้จะเป็นตัวกั้นนะครับ กั้นไฟไม่ให้โดนหวดข้าว ศัพท์บางคำผมก็ลืมๆนะ ผมไม่ แบบ แบบพวกหวดพวกอะไรไม้กระดามอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ลุกแล้วนี่นะครับ ก็เอาหวดใส่หวดข้าว หวดข้าวใหม่นะครับ ตัวนี้ ตัวเก่านี่ก็คือพังแล้วตั้งแต่ห้าปีก่อน ตัวนี้ซื้อมาใช้เฉพาะตอนแขกไปใครมาบ้านมาถึงได้ นึ่งข้าวในแก๊สครับ น่ะ ได้แล้วครับ ตอนนี้ แต่ประเด็นคือตัวนี้ มันต้องได้เติมตลอด แล้วไม้คีบถ่านก็ไม่มี เพราะมันหายไปแล้ว ไม่ได้นึ่งมาตั้งห้าปีแล้ว แล้วที่สำคัญไอ้พ้าเนี่ย มีดพ้าเนี่ย เวลาจะใช้มันก็ไม่มีเอามือมือระวังลองมือ เนี่ยนะ ผมต้องใช้อุปกรณ์ก็คือมีดหวดเนี่ยมา อันที่จริงถ้าเป็นมีดพ้านี่ ก็สับก็ฟันขาดไปแล้วครับ เราต้องเติมฟืนตลอดไง มันก็ต้อง นะครับ เนี่ย เนี่ย อันตราย อันตรายแบบนี้ มันก็ต้องเติมตลอด แล้วก็ต้องหาฟืนไปยัดใส่เตาตลอดครับ ถ้างั้นข้าวจะไม่สุก เนี่ยครับ ประยุกต์ประยุกต์เอาครับ นี่คือด้นสดๆเลยนะครับ ไม่มีการเตรียมกันมาครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้อง มันนึ่งข้าวลักษณะแบบนี้ครับ นะก็พอดีครับ พอดียัดเข้าไปกับเตานะครับ นะได้แล้ว ต้องคอยสุมฟืนตลอดครับ นี่ตัวนี้ก็คือกั้น กั้นไฟไม่ให้โดนหวดนะครับ ต้องเติมตลอดนี่ อุ้ย ร้อน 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 เพราะว่า เหล็กคีบถ่านมาดูหน้าใกล้แล้ว สุกแล้วครับ นี่ท่าทางใกล้จะสุกแล้วครับ ก็สักพักหนึ่งครับเนี่ย มาแล้วนะครับนี่ แต่ผมไม่มีอะไรเนาะเขาเรียกว่า ไอ้ตรงที่เป็นไม้ไผ่นะเขาเรียกว่ากระด้งหรือเออกระด้งหรือเปล่าเออกระด้งเออลืมไปนะ ผมไม่มีกระด้งผมก็ต้องใช้เนี่ยนะครับ วิชานะครับ มือนะเนี่ยเคลียร์ของก่อนเพราะว่า ทำด้นสดเลยไม่นึกว่าจะต้องมา นึ่งข้าวแบบนี้นะครับไม่นึ่งไม่ได้ครับเพราะว่า รถก็ไม่มีออกไป หาซื้อนะครับแฟนแกก็ ออกไปนะครับไปช่างเสริมสวยนะแฟนผมแกก็ไป รับงานนะครับงานด่วน เราอยู่ตัวคนเดียวเป็นผู้ชายต้องหากินให้ได้ครับตัวผมไม่มีปัญหาแต่ผมมีไอ้เฮงเจียไอ้สุนัขตัวหนึ่งนะมันหิวมันโวยวายแล้วนะครับ คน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 นะฮะต้องคนนะครับเพื่อมัน ให้มันเข้ามันกระจายกันครับ เนี่ยจะได้กินแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังสุดๆครับ ระวังไม่ให้มันตกนะครับ ปกติมันต้องมีกระด้งนะครับเออถ้ามีกระด้งนี้เราก็จะเออง่ายนะครับ ข้าวใส่กระด้งแล้วก็คนๆแล้วก็ เอามือ นะครับเขาเรียกยังไงล่ะ อุ้มๆมันใส่ยัดใส่กระติบข้าวเลยมันก็ง่ายครับนะเสร็จแล้วนะครับ แต่ประเด็นอีกอันนึงก็คือแล้ว กลับแหละมีข้าวแล้วจะหากินกลับยังไงแฟนผมแกก็มีไก่มีอาหารสดอยู่ในตู้เย็นครับแต่นะนี่ดูดูตัวนี้ก่อนครับนี่หอมกรุ่นแน่นอนนะฮะเยี่ยม เนี่ยแฟนผมแกก็มีไก่ให้ผมทำแต่ผมคงไม่ทำนะผมเอาตัวเหลือๆจากในตู้เย็นดีกว่านะครับมามาทำอ้าวซวยแล้วคราวนี้ มันไม่พอกันนะครับเตามันใหญ่เกินไปทำยังไงล่ะคราวนี้ เฮ้ยผมมีเออยังมีตัวช่วยอยู่ประยุกต์เอานะครับเป็น เรียนลูกเสือมานะครับต้องประยุกต์เนี่ยได้ครับ นี่ก็เป็นลาบเก่าครับตัวเดิมตอนแรกว่าจะเอามาให้ไอ้เฮงเจียเนี่ยลาบ คนกินดีกว่านะเฮงเจียจะเพิ่งกินนะเฮงเจียกินอย่างอื่นเอานะครับ ถ้าจะให้ผมไปทำทอดไข่เอยไปอะไรนะครับ ทำไก่ ย่างอะไรโอ้คงไม่เป็นครับเนี่ยเฮงเจียก็รออยู่นะครับขออนุญาตกินข้าวเฮงเจียก่อนปกติผมก็ไม่ให้กินหรอกครับอาหารคนนานๆอาทิตย์หนึ่งให้กินหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ามันจะเค็มอันตรายต่อสัตว์ครับน่าน ขึ้นโต๊ะแล้วในที่สุดก็ได้กินข้าวแล้วโอ้โหครับเนี่ย นะขอบคุณครับที่รับชมครับ ได้กินข้าวก็เนี่ยสิบเอ็ดโมงนะครับเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้กินข้าวนะครับหนักไปหน่อยตื่นเช้ามาก็หิวครับมีอะไรทำกินเองได้ก็ต้องทำครับ อร่อยครับอร่อย นะพริกกัดโหดๆเลยนะครับ โอ้เผ็ดจริงๆกินอีกเบิ้ลอีก กินจนท้องมันจะพังนั่นแหละอร่อยจริงๆครับ